สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีวันนี้ผมอยู่กับ PPV ที่รู้กันว่าเป็นรถที่เปลี่ยนรุ่นบ่อยมากที่สุดนะครับมีการปรับเปลี่ยนรุ่นบ่อยมากที่สุดตั้งแต่ 16 17 18 19 20 21 แล้วก็มา 23 ณ ปัจจุบันนะครับวันนี้ผมอยู่กับเจ้า MU-X 3.0 Ultimate ปี 2021 นะครับตอนนี้ก็ถ้าเขาเรียกว่าหน้าพลิกโลกนะหน้าพลิกโลกที่ออกพร้อมกับ อีซูพันธภาพพลิกโลกอะไรเขาเรียกหน้าพลิกโลกนะครับก็เป็นการปรับโฉมนะครับปรับโฉมครั้งใหญ่ของเจ้า ISUZU MU-X นะครับคือ น่าจะเปลี่ยน part ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ part ใหม่ทั้งหมดยกเว้นตัวเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์เดิมนะครับคือ part body ภายนอกนี่เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับทั้งความกว้างความยาวความสูงเนี่ยใหญ่กว่าตัวเดิมทั้งหมดนะครับแล้วก็ grille หน้ากระจังหน้าออกแบบใหม่ทั้งหมดคือ ด้วยความที่ อีซูเองเนี่ยค่อนข้างที่จะเปลี่ยนรุ่นย่อยปรับเปลี่ยนโฉมค่อนข้างเร็วในแต่ละปีแต่ละพศ ทำให้รถมือสองนะครับข้อดี รถมือสองมีมาขายเร็วนะครับบางคนที่เปลี่ยนรถรุ่นเร็วนะครับบางคนที่ตามกระแสรถใหม่ ก็โชคดีรถมือสองแล้วกันเพราะว่าอย่างเจ้า ISUZU MU-X เองเนี่ยผมมองว่า เป็นรถที่วางตำแหน่งราคาได้ค่อนข้างดี วางตำแหน่งราคาได้ค่อนข้างดี ในออปชั่นที่เหมาะสม ในออปชั่นที่เหมาะสมเพราะว่าอย่างตัวที่ผมถ่ายรีวิวให้ชมอยู่ตอนนี้นะครับเป็น MU-X 3.0 Ultimate ขับเคลื่อน2ล้อนะครับหรือว่าตัวรองท็อปนั่นแหละนะครับเพราะว่า มันเหมือนกับตัวท็อปทุกอย่างเลย ออปชั่นเหมือนกันหมดนี่คือไม่ได้กักนะ ต่างกันแค่ระบบขับเคลื่อน4ล้อ ต่างกันแค่ระบบขับเคลื่อน4ล้อถามว่ามีอะไรดีบ้างนั้นเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับก่อนอื่นนะครับก็ระบบที่ให้มาตั้งแต่ตัวพลิกโลกแล้วก็คือตัว D-Max แล้วก็จะเป็นนะครับนี่คือเป็นกุญแจนะครับ นะ กดล็อกกดเปิดนะครับเปิดท้ายไฟฟ้านะครับสตาร์ทนะครับ จากนอกรถนะครับก็เป็นระบบที่ มีมาให้ตั้งแต่ตัว พลิกโลกและตัว4ประตูและ D-Max ตัวท็อป4ประตูนะ สตาร์ทนะครับเหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวดู เครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวดูเครื่องยนต์ confirm สภาพความเดิมมันก่อนนะรถมือ 2 ก็ต้องเช็คความเดิมมันก่อน นะครับส่วนฟังก์ชันออปชันที่มันมีการปรับเปลี่ยนผมจะเล่าให้ฟังเป็นบางส่วนก็แล้วกันนะครับซึ่ง เหมือนที่ผมบอกว่าตำแหน่งราคาของ ISUZU นะครับในตลาด PPV ถือว่าวางตำแหน่งได้ ค่อนข้างดีและก็เหมาะสม ถ้าเป็นตัว รองท็อปที่เป็น TRD นะเอาผมเอาคู่แข่งกันเลยที่เป็น Toyota ที่เป็น TRD เนี่ยขับเคลื่อน2ล้อเนี่ย ต้องมีอยู่ประมาณ1.7 ล้าน 1.7 ล้านกว่า ถ้าติดตัวนี้อยู่ประมาณ1.5 ล้านถูกประมาณ 200,000 กว่าบาท คือตำแหน่งราคาเนี่ยสู้ได้ นะครับสู้ได้ทั้ง สู้ได้ทุกแบรนด์เลยพูดง่ายๆนะครับตำแหน่งราคาที่เขาให้มาสู้ได้ทุกแบรนด์และก็ราคาที่ผมตั้งขายอยู่ตอนนี้นะครับปี 2021 ตัวนี้นะครับผมขายอยู่ 1,199,000 บาท ครับ 1,199,000 บาทซึ่งผมแอบไปเช็คราคามาแล้วว่าราคานี้นะครับผม ถูกสุดในตลาดนะครับไม่ต้องเชื่อสอศักดานะไปเช็คก็ได้ผมแอบเช็คมาก่อนที่จะรีวิวแล้ว1199นะครับ1199น่าเหมือนที่ผมบอกเมื่อสักครู่ก็เป็นDDI Blue Power เครื่องยนต์บล็อกเดิมก็คือ เครื่องยนต์ 2,999 ซีซีนะครับหรือว่าเครื่องยนต์ 3,000 ดีเซลนะครับนะดีเซลเทอร์โบตัวนี้ 190 แรงม้าระบบส่งกำลังเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ก็แน่นอนลดราคาขนาดนี้ก็บอดี้โครงสร้างก็ต้อง สวยเดิมอยู่แล้วนะครับบอดี้โครงสร้างก็ต้องสวยเดิมอยู่แล้ว นะ นี่คือ ห้องเครื่องก็อาจจะไม่ได้แปลกตานะครับก็จะเป็นบล็อกเครื่องตัวนี้นะครับตัว190ม้า450นิวตันนะครับตัวนี้สำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็ ตัวนี้ ก็จะมี เซ็นเซอร์นะครับมีเซ็นเซอร์แล้วก็ ตัว เขาเรียกว่าอะไรตัว ที่เป็นตัว ที่ติดตั้งนะครับติดตั้งพวก Adaptive นะครับพวกระบบเบรกตัวนี้นะครับจะใช้กล้อง2ตัวที่อยู่กระจกหน้านะครับจะไม่เหมือนเรดาร์กับรุ่นอื่น นะครับอาจจะไม่เหมือนของโตโยต้านะครับเห็นไหมกล้องมันอยู่ตรงกระจกหน้านะครับเป็นตัวที่ เสริมออปชันเข้ามาในตัวนี้นะครับมีเป็น Adaptive นะครับ Adaptive Cruise Control มาให้นะครับเตือนกันชนนะครับก็ Keep Lane มาให้ตัวนี้คือเป็น Adaptive ที่ล้ำกว่า Toyota นะที่ออกมาพร้อมกันกับ Legender ต้องบอกก่อนนะเพราะว่าผมจะเปรียบเทียบง่ายๆเพราะว่าเขาเป็นเบอร์1เบอร์2ในยอดขายอาจจะมีการตกไปบ้างแต่สุดท้ายแล้วความเสถียรของตลาดเองเนี่ยสองแบรนด์นี้ก็อยู่เป็นเบอร์1เบอร์2ตลอดไม่ว่าจะเป็นรถมือ2ก็แล้วแต่รถป้ายแดงเองก็แล้วแต่นะครับซึ่ง ต้องว่า ออปชั่นที่ให้มาแล้วก็ระบบความเสถียรที่ให้มา ISUZU ค่อนข้างที่จะชนะนะครับพี่โตโยต้าของผมนะต้องบอกอย่างนั้นจริงๆเอาความเป็นจริงมาว่ากันนะครับ Adaptive ของเขาเนี่ย ถึงจุดหยุดนิ่ง แล้วก็ Stop and Go ทำได้จริงและเสถียรจริง ผมเมื่อกี้ผมไปลองระบบเบรก นะครับเตือนกันชนหน้าแล้วเบรกอัตโนมัติเนี่ย ค่อนข้างที่จะเสถียร นะครับโฮได้ดี นะตัวนี้คือต้องยอมรับเขา ถือว่าให้มาก่อนให้มาก่อนนะก็เป็นสไตล์แม็กของพวก PPV ตัวรองท็อปตัวท็อปก็จะเป็น หลายๆค่ายก็จะเป็นแม็ก 20 นิ้ว นะครับตัวนี้เปลี่ยนยางใหม่มาแล้ว เปลี่ยนยางใหม่มาแล้ว แล้วก็ เขาบอกว่าตัวภายในเองเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรสี เขาเรียกสีทองแดงนะแต่ผมเรียกน้ำตาลทองก็แล้วกันนะครับเป็นเบาะคูแม็กซ์ ภายในก็จะเป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆนะคล้ายๆแล้วกันเดี๋ยวจะหาว่ากรอบคล้ายๆเหมือนการออกแบบรถ ยุโรปรถพวกเบนซ์พวก BM พวกเนี้ยรวมถึงเนี่ยลายเบาะนะครับการออกแบบคันเกียร์ นะ เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮเนี่ย และที่สำคัญมากกว่านั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปข้างในนะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าสองข้างอยู่แล้วนะครับลดราคาขนาดนี้ นะครับ ไม่เหมือนเจ้าคุกกี้เท่าไหร่นะครับเป็น push start นะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ก็จะเป็น กึ่งดิจิตอลกึ่งอนาล็อกนะครับมีจอแสดงผลตรงกลางขนาด 4 นิ้วนะครับนี่ นะครับ ก็จะมีระบบฟังก์ชัน option นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 speed นะครับ Sequential Shift นะครับนี่นะครับ นะนี่นะครับ นี่ และ กล้องถอยจอใช้งานได้อลังการมากนะเป็นจอ touch screen ขนาด 9 นิ้วนะครับนะเป็นรองแค่ Ford แค่นั้นนะตอนนี้ในเรื่องของความใหญ่ของจอนะแล้วก็เมนูฟังก์ชันต่างๆเป็นเมนูภาษาไทย Navigator เนี่ยดูแลใช่ผู้ผลิตดูได้ง่ายมากนะครับบอกเป็นภาษาไทยทั้งหมด นะครับบอกเป็นภาษาไทยทั้งหมดใช้งานแล้วก็ แอร์นะครับ แยกซ้ายขวาแล้วก็ผมชอบก็คือตัว ปุ่มปรับเนี่ยปุ่มปรับแอร์เนี่ยคุณผู้ชมนึกถึงรถที่ผมเคยรีวิวก่อนนี้ที่เป็นพวก กึ่งซุปเปอร์คาร์ นะ พวกรถแข่งพวกนี้เหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเลยปุ่มกดแบบอาจจะเป็นแนวย้อนยุคหน่อยแต่เขาเรียกว่าผสมผสานระหว่างความหรูหรานะครับความคลาสสิกและก็อารมณ์เหมือนกับประมาณว่าขับรถ แข่งประมาณนั้นนะครับเนี่ย นะครับดูพวงมาลัยนะครับใส่ เนี่ย cruise control มาให้นะครับ cruise control มาให้ paddle shift มาให้ คือ ผมว่าเขาไม่กักในตัวนี้ อีซูค่อนข้างที่จะไม่กักในตัวนี้แล้วก็เหมาะสมกับ body ขนาดใหญ่กับเครื่องยนต์ 3,000 ซีซี ซึ่งตอบโจทย์ในเรื่องของ สมรรถนะ นะเพราะว่าผมรีวิวไปก่อนอันนี้เป็นตัว 1,900 ก็ต้องบอกว่ามันก็ต้องมีการไป map ไปจูนเพิ่มนะตัว 1,900 สำหรับคนที่ จะบอกว่าไงความรู้สึกมันหายไปเยอะนะสำหรับตัวเครื่อง 1,900 มันอืดเลยแหละนะครับมันอืดเลยแต่ตัวนี้ไม่อืดแน่นอน นะครับแล้วระบบที่ให้มาถึงแม้ว่าจะเป็นฟังก์ชันที่ทาง ISUZU เพิ่งจะให้มาในตัวนี้ตัวแรก นะ ถือว่าค่อนข้างเสถียร นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบการขับขี่นะครับ Keep Lane นะครับ Adaptive Cruise Control นะครับเตือนกันชนด้านหน้านะครับตัวนี้คือเบรกอัตโนมัติค่อนข้างที่จะเสถียร ที่ผมพูดเนี่ยคือผมไปลองมาแล้ว นะครับผมไปลองมาแล้วนะ 1,199,000 บาทนะสำหรับตัว MU-X นะครับ Ultimate ตัวนี้นะครับนี่เหมือนที่ผมบอกก็ 2021 นะครับนะตัวนี้นะครับ เรียบร้อยนะใครที่สนใจอยากจะได้อยากจะโดน ไม่ถือว่ายังไม่ตกรุ่นนะเพราะว่า 2023 เองก็เพิ่งเปิดตัวมานะสำหรับ MU-X หน้า 2023 ก็เพิ่งเปิดตัวมาก็ถือว่ายังไม่ตกรุ่นนะครับยังดูดีอยู่ยังดูดีอยู่ใครที่อยากจะได้PPV รถใหม่ๆสวยๆ warranty ศูนย์ก็ยังอยู่ครบๆนี้ นะ คือผมจะบอกว่าการออกแบบของเจ้า Isuzu เองเนี่ยคือภายในมันเหมือนรถเก๋งนะ ภายในเหมือนรถเก๋ง เหมือนรถ luxury car แต่ภายนอกอาจจะดูหึกๆใหญ่ๆหน่อยนะครับบึกบึนหน่อยนะครับแน่นอนสไตล์ของ Isuzu ก็ยังจะเป็นพวกแอร์ตอนหลังก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะครับเป็นประมาณนี้เป็นรูๆประมาณนี้แต่เป็นแอร์ ผมลืมบอกไปสำคัญมาก นะ มันค่อนข้างที่จะบางทีคนก็งงนะ ปุ่มเปิดแอร์หลังอยู่ตรงนี้นะ นี่ นะครับบางทีลูกค้าบางคนซื้อตัวเครื่อง 1,900 ผมไปหาปุ่มเปิดไม่เจอนะไม่ได้ว่ากันนะครับแล้วก็ระบบความปลอดภัยนะนอกจากมีแอร์แบ็กด้านหน้าแล้ว หัวเข่าแล้วนะก็จะมีม่านแอร์แบ็กนะครับซึ่งเป็นระบบความปลอดภัยที่เขาให้มาแต่ไม่ต้องใช้นะครับอย่าไปใช้เลยนะฮะ <laughs> แล้วก็ ประตูท้ายนะครับเป็นประตูท้ายไฟฟ้านะครับเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า และเอกลักษณ์ signature ของเจ้า ISUZU MU-X MU-7 ตั้งแต่ไหนแต่ไรก็คือ เบาะ เนี่ยเขาจะพับเรียบได้ นะครับอันนี้ผมพับตัวอย่างให้ดูก่อนนะ เนี่ย สามารถที่จะ เก็บของนะครับหรือไปเที่ยวพักผ่อนนะครับมีลูกมีหลานเนี่ย ปูที่นอนปิกนิกนอนไปเลยนะครับเพราะว่าแอร์3 ตอน นอนเย็นสบายทั้งคันนะครับนะ power outlet ที่ชาร์จปลั๊กไฟบ้านนะครับอยู่เสียบ USB ชาร์จไฟตอนหน้าตอนหลังตอนกลาง มีครบหมดนะครับมีครบหมด ต้องบอกว่าสะดวกสบาย สมกับเป็นรถครอบครัวที่ เป็นรถอเนกประสงค์ที่เหมาะมากๆนะครับ คันใหญ่ สูงกว่ายาวกว่ากว้างกว่านะเจ้า Ultimate คันนี้ใครอยากเป็นเจ้าของมาที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์มี 1 คันถ้วนๆ <laughs> นี่มี 1 คันถ้วนๆที่หลุดมาเพราะว่าบางทีเวลาจอดโชว์หน้าร้านผมพยายามจะมีทุกรุ่น มีทุกแบรนด์นะครับไม่ว่าจะเป็นโตโยต้าเป็น ISUZU เป็น Ford Everest เป็น Mitsu นะครับเป็น Trailblazer เราพยายามที่จะมีให้ครบทุกแบรนด์เพราะว่าแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันเพราะว่าเราเป็นโชว์รูมรถมือสองอยู่แล้วนะครับแบรนด์ไหนที่ใหม่ๆไม่น้อยๆสภาพดีๆเรามีมารีวิวเรื่อยๆแต่วันนี้ผมมาพูดถึง MU-X Ultimate 3.0 คันนี้ใครอยากจะได้เป็นเจ้าของก็โทรหาส.ศักดาได้เลยนะราคานี้ขายเป็นเงินผ่อนนะครับขายเป็นเงินผ่อนเงินสดไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ 1,199,000 บาท สวยดำดุดันตำแหน่งราคาที่เหมาะสมกับสภาพรถ นะสนใจก็ 0997591779 0997591779 เบอร์โทรและก็ ID Line ของส.ศักดานะครับสายตรงยกหูมาคุยกันได้เลยสภาพอย่างนี้ ไม่ต้องเดินทางมาดูรถนะครับสามารถทำสัญญาที่บ้านรอรับรถที่บ้านได้เลยนะครับพร้อมบริการเจ้าหน้าที่พร้อมบริการทั่วไทยเหมือนเดิมนะครับซื้อรถมือ 2 แบบไม่ต้องวัดดวงกับส.ศักดาที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ฝากติดตามทุกช่องทางไม่เป็น YouTube Facebook TikTok เองก็แล้วแต่ที่ส.ศักดาและก็ทีมงานมงคลคาร์เซ็นเตอร์มารีวิวมาไลฟ์สดนะครับในช่องต่างๆนะครับก็ฝาก Subscribe ติดตามไว้เลยรับรองว่าได้รถมือ 2 คุณภาพราคายุติธรรมแน่นอนสวัสดีครับ